สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเซ็นงานที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้เราอยู่วัดสมานนะครับ อยู่ ที่วัดที่มีพระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่ๆครับ พอดีว่าไหว้เสร็จบังเอิญนะครับ ลูกค้าโทรเข้ามาเลย มีงานพอดีครับ คือให้ไปรับกระจังหน้าไปแรปให้นะครับ ที่อยุธยา ลูกค้าอยู่ที่ตลาดท่าใหม่ครับใกล้ๆเอ้ยมันเป็นตลาดท่าใหม่หรือว่าตลาดอะไรนะ เออตลาดบ้านใหม่ ตลาดร้อยปีบ้านใหม่เดี๋ยวให้ผมวิ่งไปรับที่ร้านกาแฟว่างี้นะฮะ เป็นกระจังหน้าปาเจโร่ให้ผมไป wrap ดำมาให้ แล้วก็พอ wrap เสร็จเดี๋ยวผมก็ส่งกลับมาให้ลูกค้าที่นี่ครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะ นี่ฮะพระพิฆเนศ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ พอดีว่ามาเซ็นงานแถวนี้ก็เลยได้แวะมาพอดี